ค่ะนักธุรกิจอย่างเรานะคะทำงานหนักค่ะ แล้วก็ถ้าชอบเล่นกอล์ฟนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่วิเศษที่สุดค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ ถ้าเราได้อยู่ตรงนี้ได้เล่นกอล์ฟได้คุยธุรกิจ แล้วก็ครอบครัวเราก็อยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยถือว่าเป็นความสุขที่ลงตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าในแง่ของนักธุรกิจเนี่ยถ้าเราจะมาคุยธุรกิจบนสนามกอล์ฟแล้วเนี่ย แล้ววันที่นี่ก็ยังมี center นะคะ ให้เราได้ทำงานอย่างต่อเนื่อง เป็นการผสมผสานและลงตัวระหว่างการใช้ชีวิตการทำงาน กับการอยู่กับธรรมชาติได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ไปกันค่ะ
ค่ะวันนี้ดิฉันอยู่ที่สนามกอล์ฟ Royal Gems นะคะที่ศาลายาค่ะ ที่นี่เป็นปอดของศาลายานะคะ ขับรถไม่ไกลค่ะ จากกรุงเทพมาแป๊บเดียวนะคะ ข้างหลังดิฉันนะคะ เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ค่ะ ล้อมรอบสนามกอล์ฟร่มรื่นมากเลยค่ะที่นี่ในเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีทางด่วนมาลงที่สนามกอล์ฟทำให้การเดินทางจากกรุงเทพเข้ามาที่นี่ทำให้มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ นอกจากเป็นสนามกอล์ฟที่สวยงามแล้วนะคะกำลังจะเกิดโครงการขึ้นมาชื่อว่า The One Project ค่ะ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยที่ครบวงจรนะคะ ประกอบด้วยคฤหาสน์หรู บ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นนะคะ แล้วก็คอนโดมิเนียม ก็ทำให้พวกเรานะคะ การเข้ามาอยู่ในโครงการนี้เราจะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ใกล้ชิดกับกรุงเทพ แล้วล้อมรอบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่สมบูรณ์แบบค่ะ โครงการนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกกลุ่มนะคะ แล้วก็ครบวงจรและสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ เริ่มตั้งแต่ ตัวคอนโดมิเนียมนะคะสำหรับกลุ่มที่เริ่มต้นการทำงานนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ต้องการความโมเดิร์นขึ้นมานะคะ เป็นโครงการที่อยู่อาศัยที่โมเดิร์นนะคะ แล้วกลุ่มที่ต้องการความหรูหราสะดวกสบาย เป็นคฤหาสน์หรูพื้นที่1ไร่ ถือว่าตอบโจทย์ชีวิต การอยู่อาศัยที่ใกล้ชิดกับเมือง แล้วก็ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ ในจุดนี้ที่เรามาอยู่ในใจกลางของศาลายาที่ครบสมบูรณ์แบบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกของคลับเฮาส์นะคะ แล้วกอล์ฟที่สวยงามนะคะ สนามกอล์ฟทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนี้ ธรรมชาติอยู่ตรงนี้ การอยู่อาศัยของเราจะครบวงจรอยู่ตรงนี้ค่ะ